สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของลูกหมี อาร์ แอล ดับเบิลยู อีกแล้วนะคะ เย้ สำหรับวันนี้นะคะทุกคนเราก็จะมาสอนทุกคนกรีดอายไลเนอร์ทั้งหมด สาม แบบกันนั่นเองนะคะ ซึ่ง สาม แบบนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นการกรีดที่ทางเรากรีดอยู่บ่อยๆนะคะ ก็กรีดไม่ยากหรอกค่ะทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราก็ตั้งใจทำให้มือใหม่ที่ต้องการแบบว่าหัดกรีดอายไลเนอร์ต่างๆ สามารถดูแล้วก็กรีดไปพร้อมๆกับเราได้นะคะ อย่ารอช้าเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าวิธีการกรีดทั้ง สาม แบบนี้กรีดอะไรยังไงกันบ้างนะคะ มาเริ่มกันที่แบบแรกนะคะทุกคนสำหรับแบบนี้นะคะ ลูกหมีขอเรียกว่า soft eyeliner ละกันค่ะ วิธีนี้นะคะ เราจะใช้อุปกรณ์ก็คือนี่เลยนะคะ เป็นดินสอ eyeliner นั่นเองค่ะ
ตัวดินสอนะคะ ลูกหมีก็แนะนำว่าให้ใช้หัวที่มีขนาดเล็กค่ะทุกคนมันจะง่ายต่อการกรีดนะคะ อย่างในแบบที่ลูกหมีใช้อันนี้ลูกหมีใช้สีน้ำตาลนะคะ เพื่อให้ตามันดู soft มากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ คือที่เราชอบอีกอย่างหนึ่งคือเขาเกลี่ยง่ายมากๆค่ะทุกคนใช้มือสะกิดสะกิดก็สามารถเกลี่ยได้แล้วค่ะ
สำหรับวิธีการกรีดแบบนี้นะคะ มันก็จะช่วยทำให้หน้าเราเนี่ยดูไม่ดุหน้าดู soft ลงนะคะ ใครที่เป็นคนที่ชอบแต่งหน้าแบบหวานๆการกรีดแบบนี้ก็น่าจะชอบกันนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
เวลากรีดนะคะ ลูกหมีก็จะใช้มืออีกข้างนึงนะคะทำการดึงหางตาค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้ง่ายต่อการกรีดนะคะ แล้วเราก็กรีดมาตรงๆเลยค่ะ ลากลงมาจากบริเวณหางตาบนนะคะ ใช้เล็บมือของเราเนี่ยแหละค่ะทำการเกลี่ยนะคะ แล้วก็ดึงหางตาเข้าไปนิดนึงค่ะ ก็จะช่วยทำให้หางตาเราดูเฉี่ยว แล้วก็ดูฟูมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราทำอีกข้างนึงกันเลยค่ะ อันนี้ลูกหมีก็จะใช้มือทำการดึงหางตาไว้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ลากมาตรงๆเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครที่เป็นคนที่เล็บสั้นนะคะ ก็สามารถใช้หัวแปรงประมาณนี้ในการช่วยเบลนได้ค่ะทุกคน แล้วก็นี่นะคะ อันนี้คือตัวอย่างแปรงที่เราแนะนำให้ใช้นะคะ ก็จะมีความว่าเป็นหัวตัดประมาณนี้ค่ะถ้าเกิดว่าใครนะคะที่รู้สึกว่ากรีดประมาณนี้แล้วตายังดู soft จนเกินไปนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถเพิ่ม layer ได้นะคะทุกคนโดยการที่เราจะเขียน inliner นะคะ ชิดบริเวณโคนขนตาของเราค่ะ แล้วก็ลากไปนะคะ จนถึงหัวตาเลยค่ะ เพื่อที่จะทำให้ตานะคะ ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะสังเกตได้ว่าตาข้างนี้นะคะ จะดูมีความแบบว่ามีมิติมากกว่าข้างนี้นะคะ ข้างนี้เนี่ยก็จะดูโลนๆนิดนึงเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่าข้างนี้ซอฟต์จนเกินไปก็สามารถบิวทับได้เหมือนข้างนี้เลยค่ะ
ซึ่งเราจะบอกว่าวิธีการกรีดแบบนี้นะคะ เราแนะนำสำหรับมือใหม่มากๆเลยค่ะทุกคน เพราะว่ามือใหม่นะคะ เวลากรีดมันจะมีความแบบว่ามือไม้สั่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แบบว่ากลัวจะเบี้ยวหรือว่าเล็งแบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ซึ่งการกรีดแบบดินสอนะคะ ทุกคนมันก็จะช่วยทำให้แบบว่าเวลาเรากรีดเลอะหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะช่วยทำให้เนี่ยลบออกได้ง่ายนะคะ เราก็สามารถกรีดใหม่ได้เลย หรือว่าถ้าเกิดว่าเรากรีดเบี้ยวหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็สามารถแบบว่าใช้มือเบนๆหรือว่าใช้แปรงหัวตัดหรือว่าหัวที่ลูกหมีแนะนำไปนะคะทำการแบบว่าเบนๆเขาได้ ง่ายมากกว่าพวกเมจิกอะไรแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะแบบที่สองค่ะ เราขอเรียกการกรีดอายไลเนอร์แบบนี้ว่ากรีดตรงๆนะคะทุกคน ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ตามกันมาอยู่แล้วนะคะ จะสังเกตได้ว่าเวลาเราแต่งหน้าใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะกรีดอายไลเนอร์แบบนี้เกือบจะทั้งหมดเลยนะคะ มันจะเป็นการกรีดแบบตรงๆ ลากมาจากหางตานิดนึงอะไรประมาณนี้นะคะ เราเป็นคนที่แบบว่าอินกับการแต่งหน้าแบบสไตล์เกาหลีอะไรอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ ซึ่งเกาหลีเนี่ยเขาก็จะชอบกรีดอายไลเนอร์ประมาณนี้นะคะสำหรับวิธีการกรีดแบบนี้นะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะคะ เราจะขอเปลี่ยนนิดนึงค่ะ เราจะใช้เป็นอายไลเนอร์แบบเมจิกนะคะทุกคน เวลาเรากรีดนะคะ เราก็จินตนาการว่าเอ้ยเรากำลังแบบว่าวาดภาพระบายสีด้วยปากกาเมจิกอะไรประมาณนี้นะคะ เราก็วาดไปตามรูปตาของเราได้เลยค่ะ ซึ่งการกรีดแบบนี้นะคะ มันยังคงให้ความแบบว่าละมุนดู soft อยู่นะคะ แล้วก็ได้ลุคที่เป็นธรรมชาติอยู่ค่ะอ่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าวิธีนี้กรีดยังไงค่ะ
สำหรับตัวอายไลเนอร์นะคะ เราแนะนำว่าให้เลือกหัวที่เป็นแหลมๆนิดนึงค่ะ มันจะช่วยทำให้กรีดง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็เวลากรีดนะคะทุกคนเราก็จะเริ่มกรีดช่วงบริเวณหางตาเหมือนเดิมเลยค่ะ อันนี้ลากมาตรงๆเลยนะคะ เชื่อมจากบริเวณหางตาลงมาตรงๆเลยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้คือง่ายมากๆค่ะทุกคน แล้วก็สำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่าการกรีดแบบนี้อาจจะดู soft จนเกินไปนะคะ เราสามารถเน้นย้ำได้ช่วงบริเวณชิดโคนขนตาเหมือนเดิมค่ะ
นี่นะคะทุกคนหลังจากที่เราไปเพิ่มความมาสคาร่ามานะคะ สังเกตได้ว่าตามันจะดูเต็มขึ้นนะคะเนี่ย แต่ว่าเมื่อกี้ที่ทุกคนเห็นไปก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ มันก็จะแบบไม่เต็มเนาะ เพราะว่าด้วยความที่เราไม่ได้มีมาสคาร่านะคะ เวลาเราปัดมาสคาร่าไปแล้วเนี่ย มันจะช่วยทำให้บริเวณโคนขนตาของเรานะคะ ดูแบบมีมิติดูชัดมากขึ้นอะไรอย่างนี้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นการกรีดอายไลเนอร์แบบห่างตรงๆนะคะนะคะ ทุกคนความต่างข้างนี้คือเราถมทับตรงนี้นะคะ ส่วนข้างเนี้ยไม่ได้ถมนะคะ ความ soft มันก็จะมีความ soft มากกว่าข้างนี้อะ
Pretty woman, give your smile to me.
ต่อมานะคะการกรีดแบบที่สามนะคะ เราขอเรียกว่า wing eyeliner หรือว่า cat eye นั่นเองค่ะ ซึ่งวิธีการกรีดแบบนี้นะคะ ใครที่เป็นสายฝอนะคะ หรือว่าชอบกรีดตาเฉียวๆเนี่ยต้องกรีดให้เป็นนะคะ เพราะว่าวิธีการกรีดแบบนี้นะคะ มันจะช่วยทำให้ตาเราเนี่ยดูมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็ใครนะคะที่เป็นสาวหมวยหรืออะไรแบบนี้นะคะ เราก็แนะนำให้กรีดวิธีนี้ด้วยค่ะ เพราะว่ามันจะช่วยทำให้ตาเราเนี่ยดูโตมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะอุปกรณ์เราก็จะใช้เหมือนเดิมกับวิธีเมื่อกี้เลยนะคะ เราจะใช้เป็น Magic Eyeliner นั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูวิธีการกรีดเลยนะคะ
วิธีนี้นะคะก็จะคล้ายๆกับวิธีที่สองค่ะทุกคน แต่ว่าเราจะมีความว่าวิงห่างชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็จะลากออกมาหนึ่งเส้นก่อนค่ะทุกคน แต่ว่าเราจะวิงห่างขึ้นมานิดนึงนะคะ ให้ตามันดูเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ต่อจากนั้นนะคะ เราก็จะลากออกมาอีกหนึ่งเส้นค่ะทุกคน ให้ปลายมันบรรจบกันนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะทำการถมสีค่ะทุกคน เหมือนกับระบายสีเลยนะคะ ช่วงบริเวณที่เป็นสามเหลี่ยมค่ะ เราก็จะถมถมถมสีเข้าไปเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ ตาก็จะดูมีความว่าเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะคะ ได้ลุคที่มีความเซ็กซี่ขี้เล่นมากกว่าสองลุคแรกค่ะ
โอเคค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวิธีการกรีดอายไลเนอร์ที่เรานำมาฝากทุกคนกันนะคะ ก็จะเป็น สาม แบบที่เป็นแบบที่เรากรีดอยู่บ่อยๆนะคะ แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็น สาม แบบที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถนำไปกรีดตามกันได้นะคะ ทุกคนอย่างที่เรากรีดอยู่ในตอนนี้นะคะ ก็คือเป็นกรีดแบบวิธีที่ สาม นั่นเองค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ในเรื่องความหนาความยาวความบางอะไรแบบนี้นะคะ เพื่อนๆต้องฝึกมือกันบ่อยๆค่ะ แล้วเราก็จะรู้ว่าเอ้ยรูปตาของเราประมาณนี้นะคะ เหมาะกับการกรีดยาวประมาณไหนความหนาประมาณไหนอะไรยังไงนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่แบบการซ้อมทั้งนั้นค่ะทุกคน ซึ่งจริงๆแล้วตอนแรกที่ลูกหมีหัดกรีดนะคะ ทุกคนจะบอกว่ามีความแบบบิดเบี้ยว เอาง่ายๆเลยคือทุกวันนี้นะคะ ที่กรีดอยู่ที่สอนเพื่อนๆอยู่เนี่ยบางทีสองข้างยังกรีดไม่เท่ากันเลยค่ะ เพราะว่าด้วยความที่แบบบางทีหน้าเราใช่ไหมคะ ตาซ้ายตาขวามันก็ไม่ใช่จะเท่ากันปากบนปากล่างอะไรแบบนี้เนาะ ก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องซีเรียสว่าเอ้ยเราจะต้องกรีดให้มันแบบเป๊ะเป๊ะอะไรขนาดนั้นนะคะ แล้วก็สำหรับวิธีการกรีดในวันนี้นะคะ เราก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยกันนะคะ ก็ไปฝึกมือกรีดกันเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ากรีดแล้วเป็นอะไรยังไงนะคะ ก็คอมเมนต์เล่าให้ลูกหมีฟังกันได้นะคะ ทุกคนว่าไปฝึกซ้อมมาเป็นยังไงอะไรยังไง หรือว่าใครที่แบบว่าอยากส่งการบ้านก็แท็กมาใน IG ของเราได้นะคะอ่ะโอเคค่ะ ลูกหมีก็หวังว่าคลิปนี้เพื่อนๆจะชอบกันนะคะ ครั้งหน้าอยากให้เรามาสอน how to อะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ค่ะ วันนี้เดี๋ยวขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ก็ไปฝึกซ้อมกันนะคะ เราเชื่อว่าเราทำได้ทุกคนก็ทำได้เหมือนกันค่ะคึบโอเคค่ะยังไงวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ